ดูนะคะ เมื่อวานเอารถตู้มาจอด แล้วจอดแค่นี้แล้วเดี๋ยวดูนะ ใหญ่ครับโล่งมากเลยค่ะ ตำรวจมาคุยก็ไม่ยอมค่ะ เป็นเจ้าถิ่นค่ะ เรียกเก็บเงินค่ะ แล้วดูนะคะ เหลือที่ว่างจอดรถไว้ตรงเนี้ย เหลือไว้ทำไม เนี่ย เหลือไว้ทำไมตั้งเยอะตั้งแยะ เนี่ย เหลือไว้ทำไม คือยังไงอ่ะ คนเขาขายกันมา30 กว่าปีอ่ะ ไม่เคยมีปัญหา ทำอะไรให้เดือดร้อนเหรอ ฮะ หรือยังไง ต้องเป็นข่าวดังใช่ไหมคะ ทุกคนดูนะ มีพื้นที่แค่นี้ วันนี้สอนตำรวจ ใครนะ สารวัตรใช่ไหม สารวัตรสน.จักรวรรดิ มาคุยให้เมาแอก็ไม่ได้เรื่อง ขับโลกไม่กลัวกฎหมาย เดี๋ยวดูค่ะ ดูนะ ใหญ่ครับโลกมาก ได้ กฎหมายเอาไม่ได้กูก็เล่นสื่อก็ได้กูไม่กลัวเหมือนกัน ดูนะทุกคน คนจะทำมาหากินเนี่ย มันทำไมกันนักกันหนา ฮะ ทำไมต้องจ่ายค่ารายเดือนที่จอดรถเดือนละพันหรอถึงจะพอใจอะฮะ ขู่กันมากๆก็เดี๋ยวก็เจอกันได้